เนื้อแดดเดียวค่ะ เดี๋ยวทานกับข้าวสวยนะคะ ร้อนๆเลยจ้า น่ากินมากเลย อืมหอมมากเลยค่ะ อุ้ยร้อน <laughs> ทุกคน ทานกับข้าวนะคะ นี่เรามีข้าว โอ้โห ข้าวเยอะมากเลยนะคะ กินกับข้าวนะคะ คุณผู้ชม ร้อนๆนะคะ คุณผู้ชม จะใส่นี่นะคะ ทุกคน พริกป่นลงไปนะคะโอน น้ำปลานะคะ ไอพิเชียนนะคะ แล้วก็มะนาวนี่ค่ะทุกคน นี่ ทุกคน น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ใส่ลงไปชุดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินกับนี่นะคะ นี่มาชิมกันเลยทุกคน อืม มาค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย อืม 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 จิ้ม อืม เหยาะลงไปค่ะ ทุกคน ไอพิเชียนชาร์ปนะคะ a little bit spicy อืม อร่อย อืม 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 โอเค